บ้านใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ แม่
โอ้ย เนี่ยอยู่ตรงนี้
แกเอารีโมทแอร์ไปไหน
ทำไมอยู่กันแล้วร้อนเนี่ย
แม่ พ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ย
ชอบยืมแล้วไม่คืนต่อไปถ้าแม่ยืมแล้ว
เถียงกันอยู่นั่นแหละไม่รู้จักจำว่าเก็บกันไว้ที่ไหน
ทำไมแม่ถึงหาของเจอทุกอย่างแหละ
แกเป็นยอดมนุษย์ใช่ไหมหน่อง
ไปไหน หายไปไหนอะ แม่ บ้านใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ
อะไร
ที่หาอะไรไม่เจอก็เรียกหาแต่แม่
เรียกทำไมแม่ทำกับข้าวอยู่
เห็นรีโมททีวีไหมอะแม่กินหาไม่เจอ
เฮ้ยรีโมททีวีมันก็ต้องอยู่ที่ทีวีสิเรียกหาฉันคิดว่าฉันจะเอาไปไว้ในครัวหรือไง
ก็มันไม่มีอะกินหาแล้วมันก็ไม่เจอ
ทำอะไรกันอยู่
พ่อดูทีวีคนสุดท้ายใช่ไหมเอารีโมทไปไว้ไหนอะ
ก็อยู่ที่โซฟานั่นแหละ
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละโอ้ย
แม่
โอ้ย โอ้ยไม่ต้องทำแล้วมั้งกับข้าวเรียกกันอยู่นั่นแหละ
ก็พ่อสิหารีโมทไม่เจออะ
จำได้ว่าวางอยู่ตรงนี้อ่ะ
มีกันสี่ตาหาไม่เจอกันหรือไง
ก็มันไม่มีแล้วแม่ไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่า
ฉันให้หาดีๆอีกทีหนึ่ง
ก็มันไม่มีไง ช่วยหาเลยพ่อ
เนี่ยอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นได้ไงอ่ะแต่กินหาแล้วนะมันไม่มีจริงๆ
เออพ่อก็หาแล้วไม่เจอ
โอ้ยประจำแหละทั้งพ่อทั้งลูกเลยอ่ะเอาไป เสียเวลาทำกับข้าวใช่ไหม
พ่อว่าแม่เป็นผู้วิเศษไหม แหม ที่แม่หานะรีบโผล่มาทันทีเลยที่ฉันกับพ่อหาแกไปไหนมาฮะ
คนบ้าอะไรทะเลาะกับรีโมท รีโมทแอร์ไปไหนเนี่ย อ้าวพัดลมไม่ติดอีก
โอ้ย เหมือนพระอาทิตย์แวะมาดูงานที่กรุงเทพเลยว่ะ อ้าวพ่อทำอะไรอยู่อ่ะร้อนขนาดเนี้ยทำไมไม่เปิดแอร์
มาก็ดี แกเอารีโมทแอร์ไปไหน
จะอยู่ไหนล่ะก็อยู่ที่ฉันนั่นไง เฮ้ย โหพ่อหาอะไรไม่เคยเจอเลยนะ เอ้า
ตรงนั้นน่ะฉันหาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ฉันหาทั่วบ้านแล้วยังไม่เจอเลย
รออะไรล่ะพ่อมาช่วยกันหาสิ
ทำไมอยู่กันแล้วร้อนเนี่ย
แม่เปิดแอร์ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงรีโมทแกใช้เครื่องไฟฟ้าไม่เป็นแล้วเหรอ
ก็กิจกับพ่อหารีโมทแอร์ตั้งนานอ่ะแม่เจอรีโมทตรงไหนหรอ
ก็ตั้งอยู่ตรงเนี้ยหากันจริงหรือเปล่าเนี่ยฉันเดินเข้ามายังเห็นเลย
ไอ้กิจแม่แกอาจจะเป็นยอดมนุษย์ก็ได้
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
พ่อแม่วันนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกัน
ไปอีกแล้วไปมันทุกอาทิตย์เลย
ก็อากาศมันร้อนอ่ะเปลี่ยนไปเดินห้างกันบ้างดิ
กิจ แกเอาที่ชาร์จแบตพ่อไปคืนหรือยัง
กี่คืนไปแล้วนะก็เมื่อคืนไงเอามาให้ที่ห้องนี้
อะไรแกยังไม่เอามาคืน
กี่คืนไปแล้วจริงๆนะพ่อ
คืนมาแล้วแล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะ
จะไปรู้หรอก็คืนไปแล้วไง
คืนแล้วได้ไงฉันหาไม่เจอไปดูห้องแกสิ
ที่ห้องก็ไม่มีนะพ่อหาดีหรือยัง
ฉันดูทั่วห้องแล้วเนี่ย
พ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ย
ชอบยืมแล้วไม่คืนต่อไปฉันไม่ให้ยืมแล้วไปซื้อใหม่ไป
เถียงกันอยู่นั่นแหละไม่รู้จักจำว่าเก็บกันไว้ที่ไหน
แล้วไปเจอที่ไหนเนี่ย
ก็นี่ไงอยู่บนโต๊ะ
นั่นไงพ่อผมว่าแล้วมันวางอยู่ที่โต๊ะอ่ะพ่อไม่ดูให้ดีก่อน
ฉันก็ดูแล้วนะ
ถ้าหาดีแล้วก็ต้องเจอสิ เถียงกันอยู่นั่นแหละ
อยู่ไหนอะ โอ้ยคุณยิ่งรีบๆอยู่ผีบังตาหรือไงเนี่ยอยู่ไหนวะเอามาสิ สวยแล้วไปทำงานสายแน่เลยฉันโอ้ยทำไงดีวะเนี่ย
ยังไม่ไปทำงานอีก
ก็กินหากุญแจรถไม่เจอกับพ่อ
หากุญแจไม่เจอ
ใช่กินมีงานด่วนด้วยอ่ะต้องรีบไปพบลูกค้าเนี่ย
ไปไปไม่ต้องหาแล้วเดี๋ยวพ่อไปส่ง
ไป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 เร็วๆพ่อเดี๋ยวไม่ทัน
เร็ว
เร็วพ่อเดี๋ยวไม่ทัน
ไป อ้าว
เอาพ่อแป๊บนึงกินลืมกระเป๋า
ไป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 เร็วเร็ว
โอ้ย
อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ ไม่ติดว่ะ
เอาได้ยังอ่ะพ่อ
รถสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
ลงมาลงมาลงมา เอา พ่อรถเสียปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะเมื่อวานยังดีๆอยู่เลย
ไม่ทันแล้วรีบคุยไปเองดีกว่า ออกมา โอ้ย
คุณกิต ไหนว่าวันนี้ไปพบลูกค้าไง
ผมลืมเอกสารนะครับ
นี่มันจะสายแล้วนะมัวทำอะไรอยู่
ผม
รีบไปหาลูกค้าอย่าให้พลาดนะลายเนี้ย
ครับ ฮัลโหลครับ
ทำไมมาสายแบบนี้ ปล่อยให้รอตั้งนาน ไม่ต้องมาแล้วนะคะ ฉันไม่ดีลงานกับคุณแล้ว คนอะไรไม่รักษาเวลา
เดี๋ยวก่อนสิครับผมกำลังไปคุณครับคุณครับ เอา โอ้
ฉันไล่นายออก
มา
กิด เป็นอะไรทำไมไม่ไปทำงานอีก
แม่กินหากุญแจรถไม่เจออ่ะไม่งั้นน่ะไปหาลูกค้าสายแน่ กิจต้องไปเอาเอกสารที่ออฟฟิศอีกอ่ะถ้ากิจไปไม่ทันนะโดนไล่ออกแน่เลยอ่ะแม่ โอ้ย
ใจเย็นๆก่อนนะ
โอ้ย
ก็เมื่อวานเอามาไว้ตรงนี้เองจำไม่ได้เหรอ
ฮะ แม่หาเจออีกแล้วเหรอ นี่มันพลังแห่งมนุษย์แม่ชัดๆ
อะไร รีบไปทำงานได้แล้วไป
ขอบคุณนะครับแม่ กระเป๋า สวัสดีนะครับแม่
อ้าวยังไม่ไปทำงานเหรอให้พ่อไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับพ่อว่างๆอ่ะเอารถไปเช็คบ้างนะ
อะไรของมันวะ
อะไรของแก
เปล่า ก็แค่สงสัยอะไรนิดหน่อยอ่ะ
ทำตัวเป็นเด็กๆไปได้
หรือว่าแม่เรามีพลังวิเศษจริงๆวะ หรือว่าเราจะทดสอบอะไรดี ถ้าแม่ไม่รู้จัก แม่ก็จะหาไม่เจอ แม่
ว่าไง
เห็นแฟลชไดรฟ์กินไหมอ่ะ
แฟลชไดรฟ์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักแบบเนี้ยหาไม่เจอแน่นอน ก็ที่มันเก็บข้อมูลไงอันเล็กๆอ่ะใบให้หน่อยสีเทาๆอ่ะ
สีเทาๆก็อยู่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กของแกไม่ใช่หรอเสียบคาเครื่องอยู่บนโต๊ะกินข้าวน่ะ
แม่รู้ได้ไงอ่ะ แม่ไม่เคยใช้ขนาดชื่อแม่ยังไม่รู้จักเลย
ของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีที่ของมันอยู่แล้ว
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ สุดยอด แม่ กินถามได้หน่อยสิทำไมแม่ถึงหาของเจอทุกอย่างเลยอะแม่มีตาวิเศษหรือไง
จริง แกเป็นยอดมนุษย์ใช่ไหมหน่อง
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะฉันรู้ทุกอย่างในบ้านเพราะฉันใส่ใจทุกคน แม่น่ะคอยเฝ้าดูลูกอยู่ตลอดแหละ แต่ลูกน่ะไม่ทันคิดหรอกว่าแม่คอยเป็นห่วงอยู่ทุกเรื่อง เหนื่อยแล้วกิจวันนี้ลูก
เหนื่อยสิครับแม่เรียนหนักมากๆเลยเต็มๆนะครับ8 ชั่วโมง
งั้นนั่งพักหายเหนื่อยแล้วไปอาบน้ำนะแม่เตรียมกับข้าวไว้แล้วรอข้าวสุกแป๊บนึง ไม่ใช่แค่ลูกนะกับพ่อเราแม่ก็ใส่ใจไม่ต่างกัน
หน่อง เห็นนาฬิกาฉันไหม
คุณเอาไปถอดไว้ในห้องน้ำไงฉันก็เลยเอาไปเก็บไว้ในลิ้นชักแล้ว
โอเค ขอบใจนะ
แม่ก็เข้าใจว่าทั้งพ่อทั้งลูกเหนื่อยกับภาระหน้าที่การงานของตัวเอง แม่ก็ทำหน้าที่แม่ คอย support พ่อกับลูกอย่างเต็มที่อยู่ตรงนี้แหละจ้า เป็นอะไรลูก
ผมซึ้งครับแม่
แกเนี่ยหัดเข้มแข็งเหมือนพ่อ อ๋อ โอ้ยพ่อลูกสองคนนี้เหมือนกันจริงๆ
กีดอะรักแม่นะ
ฉันก็รักหน่องนะ รักแกที่สุดในโลกเลย
จ้าแค่นี้ก็ร้องกันเนาะโอ้โห รักทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ ก็อยู่ตรงนี้ไง เนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
อับดุลเอ้ย อับดุลเอ้ย
เอ้ย
หญิงรู้จัก ชายรู้จัก
รู้จัก
ถามได้ตอบได้
ได้
เน็กไทสีน้ำเงินอยู่ไหน
พับไว้ที่ลิ้นชักตู้เสื้อผ้าชั้นที่2
แล้วรองเท้าผ้าใบสีดำคู่ใหม่อยู่ไหน
ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องตั้งอยู่ที่ประตูข้างบ้าน
ของจริงว่ะ อับดุลเว้ย
เอ้ย
เชิ้ตแขนยาวสีฟ้าอยู่ไหน
ใส่ไปเมื่อวันศุกร์ซักแขวนอยู่หลังบ้าน
นี่แหละครับแม่ของผม แล้วแม่คุณล่ะหาของทุกอย่างของคุณเจอหรือเปล่า เขามีพลังมนุษย์แม่เหมือนกับแม่ของผมไหม
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
เงินอยู่ไหนเอามาเลยข้าวสารหมดแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวโอนให้นะครับ
อับดุลเอ้ย
อย่าลืมโอนนะ